วันนี้เราจะเล่นสีน้ำกันนะคะ ใบงานของเด็กๆเป็นรูปอะไรคะ รูปอะไรคะ เมื่อกี้เรียนไปแล้ว รูปรูปทรงอะไรคะ รูปทรงสี่เหลี่ยม อ่า สี่เหลี่ยม นี่ square วันนี้ครูแกจะให้เด็กๆใช้ฟองน้ำค่ะ ปั๊มลงไปที่สีน้ำ แล้วก็ปั๊มลงไปในรูปภาพอีกทีหนึ่ง วันนี้ครูแกงเลือกใช้สีแดงค่ะ เด็กๆจะเลือกใช้สีเหลือง สีเขียว หรือว่าสีน้ำเงินก็ได้นะคะ ตามใจชอบค่ะ ปั๊มสีน้ำอย่างไรดูนะคะ ปั๊มลงไปที่สีน้ำแบบนี้ ฟองน้ำนี้เป็นฟองน้ำสกอตไบรท์นะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ตัดขนาดประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ปั๊มลงในสีน้ำ ก็ปั๊มลงไปในภาพสี่เหลี่ยมแบบนี้ นี่ ปั๊มลงไปเลยค่ะ ปั๊มให้อยู่ในรูปภาพสี่เหลี่ยมนะคะ จุ่มสีน้ำอีก ก็ปั๊มลงไปในรูปภาพสี่เหลี่ยม แบบนี้ นี้นะคะ ปั๊มลงไปให้อยู่ในสี่เหลี่ยม นี่ เสร็จแล้วค่ะ ทำได้ไหมคะ อ่า ถ้าทำได้ทำสวย ส่งรูปมาอวดคุณครูกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูแกงก็นำมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย